<laughs> ไม่งั้นไข้แตกผมบอกเลย
ตอนแรกก็ถามให้แกว่าจะตกด้วยไหมจะได้ซื้อสองที่นั่ง พี่บอกไม่เอาร้อนดี
ดี
ดีเลย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ
จะได้ไปคนเดียว
เดี๋ยวพาไปชมรถแต่งกันครับ วันนี้ รถที่แต่งรอส่งมอบเยอะมากๆเลยนะครับ ช่วงสิ้นเดือนเนาะ
ไป ให้กลับ
มีคิวรอแต่งน่าจะประมาณ สิบกว่าคันได้นะครับ วันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูรถแต่งทีละรุ่นกันดีกว่า ติดอบรมนะครับ หลายวันเลยก็คือไม่ได้เข้ามาไลฟ์สดเพจเลยนะครับ ไปอบรมที่ Ford Academy มา กับกล้องยังไง นี่ เดี๋ยวพามาชม ตัวนี้เลย Everest Wildtrak นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปสุดของเรานะครับ แต่ยังไม่ที่สุดนะ เพราะว่าที่สุดมันคือ Platinum วี หก นะครับ คันนี้ก็จะเป็น Wildtrak นะครับ ได้ฟังก์ชันตัวท็อปครบๆนะครับ ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี เซ็นเซอร์รอบคัน กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา Blind Spot หน้าหลังนะครับ เกียร์ e-shifter สิบ speed bi-turbo นะครับ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย แรงบิด กับราคาค่าตัว หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ เจ็ดที่นั่งตัวท็อปของเรานะครับ รอบๆคันก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็ไฟท้าย Signature นะครับ ใส่เป็นครอบไฟท้ายเข้ามานะครับ ด้านล่างเป็นชุดแต่ง part ของ เอ เค ซี นะครับ หน้าตาทรงหล่อๆแบบนี้นะ ใส่อัปเกรดตัวปลายท่อเข้ามาด้วยนะครับ เป็นท่อคู่ของตัว เอช เค เอส นะครับ ปลายคาร์บอน คิ้วล้อเป็นคิ้วล้อทรงของตัว เอ เค ซี นะครับ ล้อแม็กเป็น Wake Performing วี เอฟ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ รัดมาด้วย Toyota เอ ที สองเจ็ดห้าทับห้าห้า นะครับ แล้วก็ชุดเบรกนะครับ เป็นของ Brembo Custom นะครับ หน้า หก pot หลัง สี่ pot นะครับ พร้อมกับปั๊มเบรกไฟฟ้านะ ส่วนจานนะครับ ด้านหลังเป็นขนาด สี่ร้อย มิลนะครับ ด้านหน้าเป็น สี่ร้อยสิบ มิลนะครับ ชุดโช้คคันนี้นะครับ จัดทรงสุลต่านมาก็จะเป็น โช้คตัว ขอดูรายละเอียดแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> ไม่แน่ใจนะ ตัวนี้ ตัวนี้ใส่มาเป็น Queen Series นะครับ เป็นโช้คตัวกลางนะครับ เน้น performance แบบนิ่มนวลนะครับ ไม่ได้ซิ่งมากนะ เพราะว่าตัว Queen Series เขาสามารถปรับค่าแข็งอ่อนได้ถึง สิบหก ระดับด้วยกันนะครับ หนึ่งเบอร์ของเขาก็คือเอ้ยปรับแก๊กหนึ่งเท่ากับขึ้นเป็นสองเบอร์นะครับ ความค่าค่าแข็งอ่อนของเขาเนาะ fitment สวยๆ หล่อๆ เลยนะครับสำหรับคันนี้ใครสนใจโปรโมชั่นก็สามารถโทรด่วนหาปีโป้ได้นะครับ ที่เบอร์ที่แปะไว้ที่โปรไฟล์เลยนะครับ ใครอยากดูรุ่นไหนเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งได้นะครับเดี๋ยวปีโป้พาไปดูรายละเอียดรอบคันแล้วก็ แจ้งอ่า อ่าตัวรถนะครับว่ามันมีสเปคอะไรบ้างนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็เป็นตัวท็อปของเรานะครับ รถหล่อๆจัดทรงสวยๆแบบนี้อันนี้ก็คือแต่งเสร็จแล้วนะครับประมาณหนึ่งนะ น่าจะรอแค่เหลือล้างแล้วก็ออกไปหน้าโชว์รูมนะครับ ส่วน รุ่นนี้สวัสดีครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็น Everest Sport นะครับตัวนี้จะเป็นตัวขายดีของเราเลยนะครับ เป็นตัวที่ต้องบอกว่า ราคาไม่แพงมาก กับฟังก์ชันตัวท็อปจัดเต็มนะครับใน ราคาที่เอ้ยราคารุ่น หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับได้ฟังก์ชันของ ต้องเทียบต้องบอกว่ามันเทียบเท่ากับตัว Wildtrak เลยนะครับ กล้องสามร้อยหกสิบองศาเบรกอัตโนมัติด้านหน้าด้านหลัง Adaptive Cruise Control Stop and Go นะครับ อ่าแล้วก็ได้โหมดการขับขี่ทั้งหมดสี่โหมดด้วยกันนะครับสำหรับรุ่น Everest Sport นะ ช่วงล่างเดิมมาเป็น Monotube สองจุดศูนย์ นะครับจากโรงงานแต่ว่าคันนี้อัปเกรดหรือเปล่า อ่าคันนี้ก็จะเป็นช่วงล่างเดิมนะครับความสูงเดิมแต่ว่าใส่เป็น อ่าล้อ Performing นะครับแล้วก็ รัดมาด้วยยาง Toyota อาร์ ที นะครับ เป็นทรงรถหล่อๆแบบนี้เลยนะอันนี้จะเป็นความสูงเดิมของตัวรถนะครับหลังคาทำการเก็บแรปสติกเกอร์ดำครึ่งคันมาแล้วนะครับ เบ้ามือตรงของเขาจะเป็นสีดำแบบนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ใส่ติดตั้งกันรอยเข้ามาแล้วนะ มีกล้องมองกล้องมุมมองสามร้อยหกสิบองศานะครับก็คือจะเห็นมุมมองรอบคันเลย สีขาวมุกแบบนี้นะครับเพิ่มราคาเพิ่มนะครับเป็นสีพิเศษ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ชุดแต่งของเขาก็ใส่มาเป็น ตัวกระจังหน้า Victor วี สอง นะครับแล้วก็ใส่ม้าเงินเข้ามาด้วยนะ นี่ตัว Victor วี สอง ไฟตรงนี้เขาจะสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะตรงนี้ที่เขาเขียนมาก็คือไฟตรงนี้จะเป็นสีฟ้านะครับแต่ว่าเขาสามารถเปลี่ยนเป็นสีขาวได้นะ เวลากลางคืนที่เปิดไฟ daylight นะครับมันก็จะขึ้นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนลูกตานะครับหล่อๆเลย แล้วก็ชุด part กันชนนะครับตัวนี้ใส่เป็นกันชนแต่งของตัว Victor วี สอง นะครับ พร้อมกับคิ้วล้อ หยักขนาดสามนิ้วนะครับแบบนี้นะ ลายล้อแม็กหล่อๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ ถัดมาจะเป็นตัวกระบะนะครับ ตัวนี้เป็น Wildtrak สี่คูณสอง นะครับนี่คันนี้นะ Wildtrak สี่คูณสอง นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ชุดแต่งใส่มาเป็นคิ้วล้อนะครับขนาดหกนิ้วนะครับแบบเรียบนะ ล้อแม็กก็เป็นขอบยี่สิบนะครับ เป็นล้อ Performing เหมือนกันนะอันนี้ใส่เป็นยางดีเซนติตัว เอ ที นะครับ อันนี้ติดตั้งแค่คิ้วล้ออย่างเดียวเพราะว่าชุดด้านหน้านะครับจะเป็นชุด ตัวกันชนเดิมหน้าตาเดิมของตัวรถนะครับแต่ใส่มาเป็นคิ้วล้อหกนิ้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กเป็นขอบยี่สิบนะครับ หน้าตาหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ push start แล้วแอร์หลังแล้วนะครับ ช่วงล่าง monotube สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ อ่า feeling นุ่มนวลกว่าตัวรุ่นอ่า Ranger Sport นะครับ มีราวหลังคาใช้งานได้จริงนะครับ sport bar ก็ใช้งานได้จริงนะครับ สามารถรัดของแบกของได้นะครับ liner ติดตั้งมาให้ครบนะครับสำหรับโรงงาน แล้วก็ ตัวนี้ข้างในก็จะเป็นเบาะได้สีได้สีเหลืองนะครับ แล้วก็มีกล้องถอยมีเซ็นเซอร์หลังมาให้นะครับ ส่วน ด้านหน้า ตรงนี้จะในตัวสี่คูณสองจะโดนตัดออกนะ แต่ว่าใครที่อยากได้ฟังก์ชันแบบครบๆ และอยากเล่น Wildtrak มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือว่าเป็นรุ่น ตัว Wildtrak วี หก นะครับ ตัวนั้นจะเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้าครับ แรงบิดอยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตรนะครับสำหรับ ตัว Wildtrak วี หก เรานะ ก็คือมันคือเครื่องยนต์เดียวกับตัว Platinum นั่นเองนะครับ คันต่อมา อันนี้ก็จะเป็น Everest Wildtrak เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะรอลงล้ออยู่นะครับ เพราะว่าใส่ชุดแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะ ตัวชุดกระจังหน้าวิกอ่าตัวแลนดอนนะครับ แล้วก็ ชุดกันชนวิกเตอร์นะครับ คิ้วล้อวิกเตอร์นะ ล้อแม็กยังเป็นเดิมอยู่นะครับ wrap หลังคาครึ่งคันมาแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้นะ ไฟท้ายของเขานะครับก็ ใส่มาเป็นไฟท้ายคาเยนนะครับ แล้วก็ไฟคาดท้ายนะ อันนี้เข้าไปมองไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันติดกำแพง สวัสดีครับ เอ้าพี่พี่ต้ม โอเค ก็เดี๋ยวพาไปชมกระบะอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เขาทำการ wrap
พี่ๆกดติดตามไว้ก่อนแล้วก็ทัก
เป็นสติกเกอร์สี
inbox มาได้เลยนะคะแล้วก็
เทาซาตินนะครับ เป็นรุ่นตัว Stormtrak คันนี้นะครับ Stormtrak และเป็นสีเทาซาติน อันนี้เป็นสี่คูณสองหรือสี่คูณสี่ดูยากซะด้วยนะครับ อ่ะรุ่นนี้เป็นสี่คูณสี่นะครับ เป็นสีเทาซาตินครับ แบบนี้ อันนี้ wrap สติกเกอร์แล้วใส่คิ้วล้อแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนล้อแม็กนะ อันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กลายเดิมของตัว Stormtrak นะครับ ไฟท้ายได้เป็น Full แอล อี ดี นะครับ ชุดกันชนเหล็กใส่มาแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เทคโนโลยีการขับขี่ขั้นสูงครับ ได้ฟังก์ชันครบๆสำหรับรุ่นนี้นะ แล้วก็ ตัว sport bar เขาไม่อยู่ ไปดูตรงนี้แล้วกัน ของ Stormtrak เขาจะได้เป็น sport bar แบบนี้ด้วยนะครับ มันสามารถเลื่อนตำแหน่งได้นะ sport bar ของเขาสามารถเลื่อนตำแหน่งได้นะครับ จะวางของอะไรข้างบนก็สามารถวางพาดได้เลยนะ จะเป็นจักรยานจะเป็นเรือจะเป็นอ่า บอร์ดอะไรก็สามารถวางได้เลยนะครับ แล้วก็รัด กับทางขอบกระบะได้ เพราะว่าในกระบะเขาก็จะมีห่วงรัดอยู่นะครับ อันนี้น้ำขัง มีน้ำขังกระบะครับฝนตก ประมาณนี้ แล้วก็มีรุ่นไหนอีก เดี๋ยวพาไปชมตัว รถแปลง part ดีกว่านะครับ รถแปลง part หนึ่งคัน นี่เลย พื้นฐานของรุ่นนี้นะครับ จะเป็น Ranger Sport สี่คูณสี่ นะครับ อันนี้ก็แปลง part มาเป็น อ่า part ชุดแต่งนะครับ แท้ทั้งลำนะ แก้มข้างนะครับ กันชนท้าย ไฟท้ายนะครับ กันชนเหล็กของ Hammer นะครับ ใส่ปากนกแก้วมาเรียบร้อย แล้วก็ท่อคู่ใส่มาเป็นของ เจ ที ซี Titanium นะครับ เครื่องยนต์คันนี้เป็น สองจุดศูนย์ หก สปีดนะครับ เป็นตัว สี่คูณสี่ นะ รุ่นสปอร์ตนะครับ ล้อแม็กใส่เป็นขอบ ยี่สิบสอง มาเต็มๆหล่อๆแบบนี้นะครับ แล้วก็รัดมาด้วยยาง ตัวนี้น่าจะเป็นยาง เอ็ม ที นะ ดอกใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ขอบ ยี่สิบสอง นะ แล้วก็ช่วงล่างอัปเกรดมาเรียบร้อยนะครับ เป็นช่วงล่างของ Profender นะ บันไดข้างไฟฟ้านะครับ ก็ติดตั้งมาเรียบร้อยกับข้างของ Victor นะครับ ตัวนี้เขาใส่มาเป็นโช้คตัวท็อปเลยนะครับ โอ อี เอ็ม สองจุดห้า เลยนะ นี่เป็นโช้ค Profender นะครับ ก็บอกโช้คสีแดงมี sub tank นะครับ ก็จะเป็นสองตัวจะมี T-Way กับตัว โอ อี เอ็ม นะครับ คันนี้ก็จะเป็น โอ อี เอ็ม นะเนี่ยจะมีปรับโช้คได้แปดระดับนะครับ ส่วนถ้าเป็น T-Way T-Way เขาจะมีไอ้ตรงหัวหัวแกนนะครับ มันจะมีปุ่มอะไรอีกเยอะแยะเลย สามารถปรับได้ละเอียดกว่านะครับ ชุดกันชนหน้าเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด แล้วก็ฝากระโปรงเนี่ย ฝากระโปรงเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ part แปลงนะ แก้มข้างก็ยกใหม่ทั้งแผงเลยนะครับ ไฟหน้าเป็นลูกแก้วสี่ดวงนะครับ แบบนี้ ด้านล่างกับด้านบนก็จะเป็นแบ่งหน้าที่ก็คือเป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับ แล้วก็จะมีไฟ C clamp ใหญ่ๆเลยตรงนี้นะ ไฟเลี้ยวมา ไฟเลี้ยวจะติดทั้งตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านล่างมาด้วยนะ รายละเอียดเรื่องราคาสามารถทักมาคุยกันได้นะครับ แบบนี้ใครที่สนใจรถเก็บแต่งหล่อๆโหดๆแบบนี้ก็โทรมาคุยรายละเอียดกับปีโป้ได้นะครับปีโป้แนะนำให้ได้นะ อ่ะแล้วก็พามาชมสุลต่านอีกหนึ่งคัน คันนี้ แปลงมาจาก Everest สิบ นะครับ อันนี้คือแบบแต่งจนไม่รู้ว่ารุ่นอะไรเลยนะ แต่ว่าไปจับโป๊ะได้นะครับ ก็คือ จะเป็นตรงนี้นี่ ตรงกระจกนะครับ ขอบกระจกแล้วก็แก้ม แก้มของเขาจะเป็นโครเมียมนะครับ ถ้าเป็น Everest สิบ นะ แล้วก็ไม่มีกล้อง อ่าจะไม่มีกล้องข้างข้างประตูตรงนี้นี่จะไม่มีกล้องตรงนี้ แต่แต่งออกมาเลย แต่งออกมาซะไม่รู้เลยว่าเป็นรุ่นอะไรนะ มองข้างหน้าเหมือน Everest Sport นะครับ แต่ถ้าไม่เห็นแก้มก็คือ Everest Sport เลยนะครับคันนี้ <laughs> เพราะว่าไฟท้ายก็เป็นไฟท้าย Signature แล้ว อัปเกรดล้อแม็ก ชุดเบรกนะครับ แล้วก็ช่วงล่างเป็น O อ่าเป็น monotube สองจุดศูนย์ ของค่าย Profender นะครับ ลูกหมากกันโคลงปีกนกปรับองศาเปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อย ขอบกระจกอ่า ที่ครอบกระจกนะครับ ก็ใส่มาเป็นตัวคาร์บอนนะ โคตรหล่อคันเนี้ย ไม่รู้เลยว่าเป็นตัวเทนนะ นี่ไฟท้ายเขาก็ใส่มาเป็นไฟท้ายของตัวสปอร์ตนะครับ แยกไม่ออกเลยทีเดียว ท่อคู่นะใส่ท่อคู่ของ Akrapovic เข้ามาแล้วด้วยนะครับ จัดทรงสุลต่าน อันนี้รวมชุด แต่งแล้วน่าจะมีสัก หนึ่งห้าน่าจะอยู่นะครับ ประมาณหนึ่งห้าเพราะว่า ราคาตัวรถเองก็ปาเข้าไปล้านสามเก้าเจ็ดละเฮ้ยหนึ่งห้าไม่อยู่ครับ น่าจะมีชุดแต่งน่าจะมีสัก สามสิบ สามสิบไปปลาย เขาเรียกว่าอะไรนะสามสิบใบเทาอ่ะ เออไม่ใช่ดิสามสามสิบใบเทามันแค่ สามร้อยประมาณสามร้อยกว่าๆนะครับสำหรับคันนี้นะ ชุดแต่งของตัวเทนนะครับ ใครที่สนใจ แต่งรถหล่อๆแบบนี้ก็สามารถทักหาปีโป้ได้นะครับปีโป้ดูแลให้นะครับ ส่วนวันนี้ต้อง ขอตัวไปก่อนนะครับ เพราะว่า เย็นแล้วเดี๋ยวรถติดนะครับ <laughs> เดี๋ยวขอกลับไปทำกิจกรรมอย่างอื่นต่อนะครับสำหรับวันนี้ใครที่สนใจรถฟอร์ดอยู่ก็สามารถทักเข้ามาคุยรายละเอียดได้นะครับ เดี๋ยวปีโป้ดูแลให้นะ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ